สวัสดีเพื่อนๆครับ ตอนนี้ก็จะมาดูขั้นตอนการใส่ปุ๋ยไฮโดรโปนิก อันนี้ก็จะเป็นไฮโดรโปนิกสูตร A นะครับ สีขาวๆขุ่นๆตัวนี้นะครับ สูตร A อันนี้สูตร B จะออกสีส้มเหลืองๆครับ ทีนี้เมื่อเราคนแล้วนะครับ เราก็เอาภาชนะที่สามารถระบุว่ามันบรรจุได้กี่ลิตรนะครับ อย่างบีเกอร์ตัวนี้เป็นบีเกอร์บรรจุห้าลิตรนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปเทลงแปลง โดยตักสูตร A ไปก่อนนะครับ
โอเค
ก็ไม่เป็นไรโดยประมาณนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณสี่ลิตร อันนี้คือสี่ลิตรนะครับ เดี๋ยวไปใส่แปลงนะครับ แปลงทางด้านขวาทางด้านนู้น มันจะมีช่องว่างนะครับ อันนี้เป็นน้ำเก่า น้ำเก่าเทเบาๆนิดเดียวพอ พอก่อน เมื่อเราเทลงนิดหน่อยนะครับ เราก็จะทำการคน พอเราคนแล้วเราก็จะเปิดแผ่นโฟมนะครับ เลื่อนมาเรื่อยๆ เลื่อนมาแล้วก็คนไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็น เป็นวิธีการผสมปุ๋ยแบบ คือเราขี้เกียจ ขี้เกียจที่จะเปลี่ยนน้ำนะครับ เป็นน้ำแบบเก่า จะผสมแบบง่ายๆไปก่อนนะครับ เพราะว่าเรามีเครื่องหอยโข่ง จะดูดน้ำอัตโนมัติหมุนเวียนวนในแปลงอยู่แล้วนะครับ เราก็เลยผสมแบบง่ายๆ แบบรวดเร็วนะครับ เพราะว่าเราปลูกหลายอย่าง ก็จะทำแบบไม่พิถีพิถันมาก เอาแบบง่ายๆไปก่อนนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการผสมปุ๋ย เราจะใส่ในแปลงนี้ แปด ลิตรนะครับ โดยใช้ปุ๋ย A แปด ลิตร แล้วก็ปุ๋ย B แปด ลิตรนะครับ โดยเราผสมปุ๋ย A ลงไปก่อน แล้วก็ทำการคน ต่อมาก็เอาปุ๋ย B นะครับ มาลงในแปลงแล้วก็ทำการคนนะครับ เมื่อเราคนเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะใช้ปั๊มหอยโข่งนะครับ ดูดน้ำจากทางด้านนู้นนะครับ น้ำก็จะตกมาลงสู่แปลงตรงนี้ น้ำก็จะไหลวนอยู่ในแปลงนะครับ ซึ่งมันก็จะมีการผสม มีการหมุนเวียนธาตุอาหารทั้ง A และ B นะครับ อยู่ตลอดเวลา เดี๋ยวจะให้ดูปั๊มหอยโข่งนะครับ ว่าลักษณะเป็นแบบไหน นี่ครับ เป็นปั๊มหอยโข่ง ซื้อมาจาก Lazada ประมาณ สี่ร้อย กว่าบาทนะครับ รวมส่งก็ ห้าร้อย โดยประมาณ นี่ก็เป็นวิธีการผสมแบบง่ายๆเลยนะครับ จริงๆแล้วไม่แนะนำให้ใช้น้ำเก่านะครับ เพราะว่าน้ำเก่ามันอาจจะมีเชื้อโรคเชื้อราได้ แต่ตอนที่เราปลูกรอบแรกมันไม่มีเชื้อโรคเชื้อรานะครับ อันนี้คือไม่แนะนำ ส่วนน้ำที่เราใช้ในแปลงเนี่ยเป็นน้ำสระนะครับ เป็นสระน้ำเลย หญ้าต้นหญ้าต้นบัวนี่เต็มเลยครับ มีการเลี้ยงปลาอยู่ในสระด้วย ซึ่งเราก็เอาน้ำตัวนั้นแหละมาใช้นะครับ จริงๆเราสามารถใช้น้ำอะไรก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นน้ำสระ น้ำบาดาล น้ำฝนนะครับ ใช้ได้หมดนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ เป็นการแนะนำการใช้ปุ๋ยแบบวิธีง่ายๆ สไตล์บ้านๆสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อย โอ้ นี่ก็เป็นปุ๋ยสูตร B นะครับ ก็ราดไปแบบนี้แล้วก็ทำการคนแบบเช่นเคย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ